อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วันนี้ผมจะมาสอนกับวิธีการทำข้อความเจลสีสดใสนะครับ เปิด Photoshop ครับ สร้างไฟล์ใหม่ขนาด สี่ร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ พิกเซล ใช้เครื่องมือแถบพิมพ์ข้อความที่ต้องการ บน Palette Layer คลิกปุ่ม Add a Layer Style เลือก Effect Drop Shadow อันดับแรก และกำหนดค่าดังนี้ Opacity หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Angle ห้า เก้าสิบห้า องศา Distance ห้า พิกเซล Space ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Size ห้า พิกเซล Effect Inner Shadow กำหนดให้เป็นสีขาว โดยใส่รหัสสี่เหลี่ยม แล้วก็ F อีก หก ตัว และค่าอื่นๆ Opacity เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Angle เก้าสิบห้า องศา Distance สี่ พิกเซล Size หนึ่ง พิกเซล Effect Outer Glow กำหนดค่าดังนี้ Blend Mode เป็น Screen Opacity เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สีชมพูรหัส สี่เหลี่ยม D E O B A O
ยี่สิบ
Space ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Size
ไปส่วนนั้นแล้ว
Space ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Size สิบ พิกเซล จากนั้นก็ Effect Bevel and Emboss กำหนดค่าดังนี้ เลือกสไตล์เป็น Pillow Emboss Technique เป็น Smooth Depth หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Size ห้า พิกเซล Soften หนึ่ง พิกเซล Gloss Contour แบบ อืม แบบดังรูปนะครับ ใจเย็นๆครับ จากนั้นก็ Shadow Mode Multiply สีชมพูรหัส สี่เหลี่ยม E เจ็ด เก้า C D F หัวข้อย่อย Contour ใน Effect Bevel and Emboss ตั้งค่าดังนี้ Length ร้อยเปอร์เซ็นต์ Contour เป็น อืม รูปเดิมนะครับ จากนั้น Effect Gradient Overlay กำหนดค่าดังนี้ Opacity หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Gradient สีชมพูรหัส สี่เหลี่ยม E F สามหนึ่ง C E และสีขาว Effect Stroke กำหนดค่าดังนี้ ใจเย็นครับ Effect Stroke กำหนดค่าคือ Size สองพิกเซล Position เป็น Outside
อะไรนะ Presto สอง
Outside Color เป็นสีชมพู รหัส สี่เหลี่ยม C แปด สี่ เก้า อี บี เมื่อคลิกโอเคออกจากหน้าต่าง Layer Style ก็จะได้ข้อความเจลสีชมพูสดใสน่ารักมาใช้กับงานของคุณได้ แค่นี้เราก็ได้รูปภาพตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ส่วนผมก็หมดหน้าที่แล้วขอ
บอกชื่อ
ส่วนผมเด็กชายธรรัตน์สุขถาวร
ผมเด็กชายอนิธรรมชาติ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ถ้ามีการผิดพลาดแต่ประการใด ขออภัยณ วันที่ด้วยวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ